จิ๋วออกมาเร็ว จิ๋วเร็ว หันไปตามจิ๋วดิ หันไปตามพี่จิ๋วเร็ว เร็ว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  เร็ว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 เอามาเร็ว จิ๋วจิ๋วเร็ว ฮัลโหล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  ไป อะเร็ว ไป ไปยัง ไป ไป โอ้โอ้โอ้ โอ้โหดูขนร่วง จะให้นะจะให้พี่จิ๋วออกมาเล่นด้วยนะคะพี่จิ๋วไม่ยอมออก เนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปกระโดดขี่อะไรกันตรงนั้นมานี่
มาสิมา มาเลย พลังนิ้วพิฆาต ลงมานี่เลย ไหน ลงมา เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้มา ทางนี้ทางนี้อ่ะฮันฮันนี่อ่ะฮันนี่อ่ะอะไรนี่ มาดูซินั่งลงก่อนเร็ว มาชอบไปแกล้งคนอื่นเขาเนี่ย จิ๋วมานี่สิ